สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 611 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับ Video Blog ในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นตอนสุดท้ายของปี 2564 อย่างเป็นทางการ และแน่นอนครับเพื่อสะสางงานในช่วงปี 64 ให้จบในฝั่งของ Video Blog มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากการรีวิวไมโครโฟนตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Presonus PD 70 ซึ่งเป็นไมโครโฟนที่ใช้สำหรับงานพากย์งาน broadcast งานพอดคาสต์งานร้องเพลงใช้ได้สบายๆเลยครับ สาเหตุที่ผมเนี่ยบอกว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเป็นการสะสางงานปี 64 ชิ้นสุดท้ายใน Video Blog นั่นเป็นเพราะว่า ความจริงแล้วเนี่ยย่งเสงผู้นำเข้า เขาได้พยายามถามผมหลายรอบแล้วครับว่าคุณโตสะดวกเอาไมโครโฟนตัวนี้ไปรีวิวไหม เพราะว่ามันเป็นตัวที่น่าสนใจนะราคาก็ไม่แพงประมาณที่ 6,000 มีเงินทอนอะอย่างนั้นเลยครับ ไม่แพงแล้วก็หลายคนบอกว่าเสียงดี แต่เนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่น่ากังขาบางอย่างสำหรับไมโครโฟนตัวนี้ครับในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ใช้ดีไซน์จากเจ้าดังอีกเจ้ามาเป็นแรงบันดาลใจ ผมก็เลยผัดผ่อนไปพอสมควร และส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าของที่มันใช้แรงบันดาลใจมาจากยี่ห้ออื่นเนี่ยในเรื่องของดีไซน์ มักจะไม่ค่อยใช้ดีเท่าไหร่ แต่ว่า หลังจากที่ผมเนี่ยทำออนไลน์คอร์สปรับแต่งเสียงเพื่องานออนไลน์อย่างมืออาชีพไป เราได้เอาไมโครโฟนตัวนี้มาใช้เป็นครั้งคราว และไมโครโฟนตัวนี้มีคนถามถึงให้ผมรีวิวเยอะมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือเวลาที่ผมฟังเสียงตัวเองจากไมโครโฟนตัวนี้ ซึ่งในออนไลน์คอร์สทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนอกจากใส่ limiter เข้าไปเพื่อกันไม่ให้ transient เนี่ยมันสุดนั่นเองครับ ไม่ให้มัน peak แค่นั้นเอง ผมก็เลยรู้สึกเลยว่าไมโครโฟนตัวนี้แม่งมีศักยภาพ และด้วยราคาที่ไม่แพงครับก็คือ 6,000 มีเงินทอนก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันดีกว่าครับ เป็นชิ้นสุดท้ายเพื่อให้ผมเนี่ยสางงานของปีนี้ให้จบเสียทีจะได้ไม่ต้องค้างคาอะไรกันอีก และแน่นอนว่าตอนที่ไปยืมมาในย่งเสงก็ <laughs> คุณโตทำไมเพิ่งมายืมล่ะ อะไรอย่างนี้ <laughs> มาดูวัสดุกันเลยดีกว่าครับ Presonus PD 70 เนี่ยครับ body ของมันเนี่ยจะเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ น้ำหนักของมันก็เข้าใกล้ 1 กิโลกรัม เพราะว่ามันต้องเอาไว้ใช้กับพวกขาตั้งไมค์ที่เป็น Spring Load ก็คือพวก Desk Boom ทั้งหลายนั่นเองครับ การที่ไมโครโฟนเนี่ยมีน้ำหนักประมาณนี้ก็จะทำให้มันเป็น counterweight เวลาที่เราขยับไมค์เข้าออกโดยใช้ขาไมค์ Spring Load ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งๆครับไม่คลอนไม่กระดกไปกระดกมานั่นเองครับ ทีนี้ครับสำหรับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมี pivot ครับอย่างที่คุณเห็นเลยครับก็คือผมสามารถเอียงไปได้ ซ้ายขวาค่อนข้างอิสระครับ และถ้าเกิดว่ามันยังลื่นไม่พอเราสามารถที่จะปรับอย่างนี้ได้ด้วยเอาชิบหายละหลุดออกมาทั้งอันเลยนะครับ เกลียวมันน้อยนะฮะแต่ว่าก็คือเห็นไหมครับก็ยังเลื่อนได้ครับ โอ้ โอ้ดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่เอามือรองเอาไว้โชคดีที่ไม่ประมาทนะฮะ ขันกลับไปได้แล้วครับชีวิตกูรอดแล้วฮะ <laughs> แต่ย่องเสงเห็นย่องเสงคงจะสะดุ้งพอสมควรนะเพราะว่า <laughs> อันนี้คือไมโครโฟนตัวใหม่ด้วยนะครับไม่ใช่ตัว demo คือตอนที่ผมไปยืมเนี่ยตัว demo มันไปอยู่อีกที่ครับย่งเสงก็เลยให้ตัวใหม่มาพร้อมกับกำชับว่า พี่โตช่วยดูแลมันดีๆหน่อยนะครับ <laughs> ขอโทษ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่เห็นนั่นแหละครับคือเราสามารถที่จะบิดไปมา pivot ไปมาได้นะครับถ้าเกิดว่ามันฝืดเกินไปเนี่ยเราสามารถบิดเกลียวได้แต่ผมบอกเลยครับว่าเวลาบิดเกลียวเนี่ยอย่าบิดครบรอบเป็นอันขาดนะครับคือ1รอบเนี่ยมันก็ยังอยู่แต่ว่าเลย1รอบไปเล็กน้อยมันก็จะแยกส่วนอย่างที่คุณเห็นแล้วครับก็ขันออกมานิดนึงครับบิดเล็กน้อยแล้วก็จบกันนะฮะอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเวลาที่เราเนี่ยบิดลูกบิดอันนี้จนแน่นเนี่ยครับเรายังสามารถบิดไมค์ได้บ้างนะครับเพราะว่าตัวข้างในเนี่ยกลไกมันจะเป็นเหมือนกับเป็นโอริงยางอะครับซึ่งเวลาที่เราขันลงไปแล้วมันยังเหลือที่ให้ขยับไปมาได้ก็ถ้าเกิด เราใช้งานตามปกตินะฮะผมแนะนำว่าขันให้แน่น แล้วก็ มันก็ยังขยับได้อย่าไปบิดมันเลยครับ <laughs> ส่วนตัวข้างในครับผมบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะเอาออกมาให้คุณดูได้เนื่องจากว่า มันไม่ได้มีส่วนที่เราสามารถหมุนออกมาได้ด้วยมือนะครับต้องขันสกรูออกมาอย่างเดียวแต่คุณจะเห็นเลยครับว่าไอ้จุดที่มันมีความกังขาเนี่ยมันจะอยู่ตรงตะแกรงครับตะแกรงของตัว Presonus PD 70 เนี่ยครับมันจะมีการเจาะรูมีการทำหัวตัดและมีการเล่น slope เหมือนกับไมโครโฟนที่ใช้สำหรับ broadcast podcast live streaming พากย์เสียงร้องเพลงเจ้าดังเจ้าหนึ่งนั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันคือเหตุผลแรกที่เราเนี่ย ไม่คิดที่จะเอามาทำหรือรีวิวตั้งแต่แรกไม่อย่างนั้นมันก็คงจะต้องพาดพิงแต่ช่างแม่งเถอะครับพาดพิงไปเถอะเพราะว่าด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยถูกกว่าไอ้เจ้านั้นเนี่ยเกินครึ่งแต่เสียงที่ได้อย่างนี้ผมว่ามันก็โอเคเลยละครับข้างในครับเราจะเห็น driver ซึ่งเป็นไมโครโฟน dynamic ครับวางอยู่ครับโดยมีระยะห่างจากตัวตัดของตะแกรงเนี่ยครับลงไปอยู่ที่ประมาณ1นิ้วกว่านะครับหรือว่า2นิ้วผมก็ไม่แน่ใจมากมายนักเพราะว่ามันมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ด้วยทรงประมาณนี้เนี่ยครับผมสามารถคาดการณ์ได้เลยครับว่า proximity effect ของไมโครโฟน Presonus PD 70 เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่พอดีมากๆถ้าเกิดว่าเราเข้าไปชิดไมโครโฟนหรือว่าถ้าเกิดเราห่างออกมาประมาณเนี่ยครับประมาณสัก2นิ้วครึ่งถึง3นิ้วแบบผมเนี่ยมันก็คงจะมีความลงตัวกลมกล่อมประมาณหนึ่งในย่านเบสกลางและแหลมครับ ส่วนตัวฟองน้ำเนี่ยครับอันนี้เนี่ยเป็นฟองน้ำที่ผมอยากให้ ทางย่งเสงเอามาขายต่างหากมากเลยครับ เพราะว่านอกเหนือจากที่ว่ามันเอาไว้ใส่สำหรับ Presonus PD 70 ได้แล้ว มันยังสามารถเอาไปใส่กับไมโครโฟนจับเครื่องดนตรีอย่างอื่นได้ด้วย มีความหนาประมาณหนึ่งเลยครับ แล้วก็เนื้อโอเคเลยล่ะ ส่วนด้านหลังของไมโครโฟน Presonus PD 70 เนี่ยครับ มันก็จะเป็น XLR 3 pin ครับ มีแค่นั้นอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีสวิตช์ในการปรับนู่นนี่นั่นเหมือนกับไอ้แบรนด์ที่ไอ้ตัวนี้เนี่ยไปมีแรงบันดาลใจมานะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เสริมที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันคำตอบคือไม่มีครับ คือมันมีแค่ไมโครโฟนอย่างนี้ครับ ใส่มาในกล่องแล้วก็มีโฟมครอบกันกระแทกเอาไว้แค่นั้นเอง เพราะว่า Presonus คงมองว่าตัว PD 70 เนี่ยออกแบบมาสำหรับการติดตั้งและใช้งานอยู่กับที่ในสตูดิโออะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ เรามาดูสเปคของไมโครโฟนตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ความแตกต่างระหว่าง Presonus PD 70 กับ Shure SM58 เนี่ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตอบสนองความถี่นั่นก็คือตัว PD 70 จะสามารถตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20-20,000 เฮิรตซ์เมื่อเทียบกับ Shure SM58 ก็คือ 50 เฮิรตซ์ถึง 15,000 เฮิรตซ์จากที่ดูค่าตรงนี้เนี่ยครับผมสามารถพูดได้ว่ารายละเอียดในย่านเสียงต่ำและรายละเอียดในย่านเสียงสูงของ Presonus PD 70 เนี่ยมันก็จะสามารถเก็บได้เยอะกว่า Shure SM58 นะครับ อันดับต่อไปครับก็คือความไวครับ ตัว Presonus PD 70 เนี่ยมีความไวที่น้อยกว่า Shure SM58 ประมาณ 1.5 dB โวลต์ต่อปาสคาลคืออย่างนี้ครับ น้อยกว่าประมาณ 1.5 dB โวลต์เนี่ย มันก็อาจจะรู้สึกได้บ้าง ไม่รู้สึกได้บ้างถึงความดังที่แตกต่างจากการใช้มิกเซอร์อันเดียวกันปรับ gain เท่ากันระหว่างไมโครโฟนตัวนี้กับ Shure SM58 นะครับ แต่สาเหตุที่ว่าทำไมไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย มันมีค่า sensitivity ต่ำก็คือด้วยความดังต้นเสียงเท่ากัน แต่ทำไมความแรงสัญญาณที่ออกจากตูดไมค์เนี่ยมันน้อยเหลือเกิน มันเกิดจากที่ว่าตัวไดอะแฟมหรือว่า voice ของไมโครโฟนเนี่ยครับมันไม่ได้ชิดตะแกรงครับ อย่างที่คุณเคยเห็นในรูปนั่นแหละครับ มันถอยลงไปอีกครับ เพื่อลดเรื่องของเสียงลม plosive พรึบๆแล้วก็ลดเรื่อง proximity effect ให้คุมอยู่นั่นเองครับ ส่วนที่เหลือครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างครับ เป็นไมโครโฟน dynamic เหมือนกันกับ Shure SM58 แล้วก็มีทิศทางการรับ cardioid เหมือนกับ Shure SM58 นั่นก็คือรับดีที่สุดด้านหน้าบอดที่สุดที่ด้านหลังครับ ส่วนโอ้ <laughs> ผมสาบานได้ครับว่า กราฟการตอบสนองความถี่ของ Presonus PD70 เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนทำกราฟิกหน้านี้ด้วยตัวเอง แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาพิเคราะห์ก่อนหน้าครับ โดยเทรนด์การตอบสนองความถี่ของไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวเนี่ยครับ ก็คือ Presonus PD70 แล้วก็ Shure SM58 มันอยู่ในเทรนด์ที่เหมือนกันเกือบจะเป๊ะเลยครับ ถ้าคุณดูดีๆนะฮะ เพราะว่ามันมีการ roll off ความถี่ต่ำตั้งแต่ 100 Hz ลงไปเหมือนกันครับ เพียงแค่ว่า Presonus PD70 เนี่ยมัน roll off ช้ากว่า Shure SM58 นะฮะ คุณดูดีๆนะครับ ที่ประมาณ 50 Hz ของ Shure SM58 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ -8 ส่วนในกรณีของ PD 70 เนี่ยครับที่ 50 Hz เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ -4 หรือ -5 ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาย่านเบส รายละเอียดย่านเบสเนี่ยมันควรจะออกมาเยอะกว่า Shure SM58 ครับ และถ้าเกิดเราไปมองที่ย่านแหลมครับ ย่านแหลมเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยครับ ก็คือมีการ roll off นะครับตั้งแต่ 10,000 Hz ขึ้นไปครับ แต่ว่ามันก็จะ roll off ช้ากว่า SM58 คุณจะเห็นเลยครับว่าการตอบสนองความถี่เนี่ยของตัว PD 70 แถวแถว 20,000 Hz ก็ยังอยู่ที่ประมาณ -5 เดซิเบลนะครับตามกราฟครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Shure SM58 เนี่ยมันก็ -5 อยู่ที่ประมาณ 15,000 ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดย่านสูงตัวนี้ก็ยังชนะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงกลางเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่ได้ต่างครับ เราสามารถตีความได้เลยครับว่า Presonus PD 70 กับ Shure SM58 เนี่ยมันจะให้เสียงที่มีเสียงกลางโดดเด่นครับ แล้วก็ถ้าเราเอาไปใช้ในงานที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ ไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยครับที่มีกราฟการตอบสนองความถี่แบบนี้ มันจะสามารถตัดผ่านเสียงรบกวนออกมาได้เยอะนั่นเองครับ มันจะมีความพุ่งมากกว่าไมโครโฟนที่แฟลตนั่นเอง ส่วน <laughs> อันนี้ก็ต้องพูดจริงด้วยนะสำหรับหลายคนครับ ที่เดาทางผมถูกตั้งแต่ต้นแล้วว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันมีการนำเอาแรงบันดาลใจมาจากไมโครโฟนเจ้าดังเจ้าหนึ่ง เมื่อคุณเห็นกราฟการตอบสนองความถี่อันนี้ และถ้าเกิดว่าคุณจำได้ว่ามันไปตรงกับรุ่นอะไร ให้คุณเข้าใจไปตามนั้นครับ คุณเข้าใจถูกแล้วครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ผลดีต่อแบรนด์ทั้งสองเท่าไหร่นักครับอ่ะเรามาดูเรื่องการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ อุ๊ปส์การทดสอบที่ 1 ครับ ผมก็จะทดสอบ proximity effect ก็คือปรากฏการณ์เสียงเบสบวมเมื่อเราเข้าไปใกล้ไมโครโฟนครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ฟองน้ำดุ้มนี่จังเลยฮะถอยออกมาครับที่ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ต่อไปก็จะเป็น Q Proximity Effect ของ Shure SM58 ซึ่งเราใช้เป็น benchmark สำหรับไมโครโฟนร้องและพูดครับมาดูกันเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับออกมาที่ประมาณ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และขยับออกมาที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ต่อไปจะเป็นการทดสอบ plosive หรือว่าปรากฏการณ์เสียงพรืบจากการสะกดคำที่มีพอพานทอทหารและชอช้างครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน plosive ของ Shure SM58 จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ Off axis coloration ก็คือปรากฏการณ์การมีความเพี้ยนของเสียงเมื่อต้นเสียงเนี่ยขยับไปขยับมาไม่อยู่หน้าไมค์เสียทีเดียว จะเป็นอย่างไรสำหรับ Presonus PD 70 มาดูกันเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Shure SM58 มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ระยะประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับเนื่องจาก Presonus PD 70 เนี่ยครับเป็นไมโครโฟนที่ออกแบบให้ใช้บนขาตั้งไมค์ครับไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ถือพูดหรือว่าถือร้อง ดังนั้นครับผมก็จะทดสอบ Structure Borne Noise แทน Handling Noise นะครับผมจะเคาะที่ตัวไมค์ผมจะเคาะที่ขาไมค์และผมจะเคาะที่สายไมค์ครับมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะป้องกัน Structure Borne Noise หรือการสั่นสะเทือนมาจากพื้นผิวต่างๆเนี่ยได้มากขนาดไหนมาดูกันเลยครับ Structure Borne Noise ของ Shure SM58 มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนความกระชับฉับไวในการตอบสนองต่อคลื่นเสียงของไมโครโฟน Presonus PD 70 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จื้อ ทื่อ กือ จื้อ ทื่อ กือ Transient Response ของ Shure SM58 ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จื้อ ทื่อ กือ จื้อ ทื่อ กือ และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆที่มาจาก Presonus PD 70 นั่นก็คือเสียงบรรยากาศ Ambient ครับ รวมไปจนถึงเสียง Amplifying Noise ซึ่งเกิดจากการที่ผมเร่งเกณฑ์ใน Preamp ของเครื่องบันทึกเสียงเยอะด้วยครับ เพราะไมค์ตัวนี้ Sensitivity ค่อนข้างน้อยนะครับ และคุณก็จะได้ยินเสียง noise ต่างๆที่เข้ามาจาก Shure SM58 ครับ เนื่องจากเราใช้เวลามาพอสมควรแล้วครับ เมื่อเทียบกับการรีวิวไมโครโฟนอื่นๆที่เราเคยทำมา ดังนั้นครับมาดูผลการทดสอบคู่กับ Shure SM58 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 1 ครับคือ Proximity Effect ครับ Presonus PD 70 เนี่ยมีปรากฏการณ์เสียงบวมที่น้อยกว่า Shure SM58 อย่างเห็นได้ชัดครับ และที่สำคัญเลยก็คือว่าเวลาที่ปากผมเนี่ยเข้าไปชิดกับหัวไมค์ของตัว Presonus PD 70 มันให้เสียงที่ค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้มากกว่า Shure SM58 นะครับ เสียงที่มันดังและบวมขึ้นมาเนี่ยมันยังคงความเป็นเสียงของผม ซึ่งฟังแล้วเนี่ยเพี้ยนน้อยกว่าตอนที่ผมเอาปากเข้าไปชิดตะแกรงของ Shure SM58 อยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวละทีนี้ครับ ถ้าคุณสังเกตเนี่ยคุณจะรู้สึกทันทีเลยว่า Shure SM58 เนี่ยมีเสียงเบสแล้วก็กลางต่ำที่ค่อนข้างเยอะกว่า PD70 จาก Presonus พอสมควรเลย แม้ว่าระยะห่างจากปากผมกับตะแกรงเนี่ยมันใกล้เคียงกันก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่าลักษณะของการดีไซน์ไมโครโฟน 2 ตัวนี้แตกต่างกันครับ ตัว Shure SM58 เนี่ย Voice หรือ Diaphragm ของตัวไมโครโฟนมันจะอยู่เกือบชิดกับหัวตะแกรงเลยครับ แต่เมื่อเรานำมาเทียบกับตัว Presonus PD70 เนี่ยตัว Voice มันจะถอยหลังลงไปจากตะแกรงประมาณ 1 นิ้วเศษๆเกือบ 2 นิ้ว มันก็เลยทำให้ลักษณะของการบวมเนี่ยยังถูกคุมอยู่นั่นเองครับ หรือว่าพูดกันง่ายๆครับก็คือไมโครโฟน Presonus PD70 เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ได้เสียงที่มีเนื้อนะ คุณควรที่จะเข้าไปพูดใกล้ๆไมโครโฟนครับ ประมาณสัก 2 นิ้วลงไปอะไรประมาณนี้ผมมองว่าระยะตรงนี้เนี่ยกำลังดีเลยทีเดียวเชียวละ อันดับต่อไปครับก็คือเรื่องของ Plosive ครับ Plosive เนี่ยก็แน่นอนครับว่าชนะ Shure SM58 ขาดลอยนะครับ มันน้อยกว่า Shure SM58 มากเพราะว่าฟองน้ำอันนี้เนี่ยมันหนาพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือดีไซน์ของตะแกรงซึ่งมันได้แรงบันดาลใจมาจากไมโครโฟนรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งซึ่งราคาแพงกว่าตัวนี้เนี่ยประมาณ 1 เท่านะครับ มันก็เลยทำให้ลมเนี่ยเสียงพรึบเข้าไปได้ยาก เพราะว่าเมื่อมันต้องผ่านตัวฟองน้ำซึ่งมีความหนาประมาณหนึ่งแล้ว ระยะห่างระหว่างตะแกรงกับตัว voice mic เนี่ยก็ทำให้เสียงลมตรงนั้นเนี่ยลดทอนลงไปด้วยนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับคือ off axis coloration ครับ off axis coloration ของตัว Presonus PD 70 เนี่ย เมื่อเทียบกับ Shure SM58 ในช่วงมุมประมาณ 0-45 องศาผมมองครับว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยครับ แต่ว่าในช่วงประมาณสัก 45 ไปจนถึง 180 องศาเนี่ย ผมรู้สึกได้ครับถึง color ที่น้อยกว่าของ PD 70 เมื่อเทียบกับ Shure SM58 ส่วนหนึ่งเนี่ยครับเป็นเพราะว่าไอ้ตัวบาสเกตข้างในซึ่งมันขึง voice อยู่เนี่ยครับมันมีพื้นที่หน้าตัดที่กว้างกว่าด้ามไมโครโฟนของ Shure SM58 มันก็เลยส่งผลต่อเรื่องตรงนี้นั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ มันใช้งานได้เหมือนๆกันนั่นแหละในเรื่องของ off axis coloration คุณเอาไปใช้ในสตูดิโอครับ มันก็ได้ผลใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับ ส่วนเรื่องของ structure noise ครับ ผมบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากครับ แต่ว่า SM58 เนี่ยมันจะน้อยกว่าหน่อยตอนที่ผมเอามือไปเคาะกับตัว body ของไมโครโฟนนั่นเองครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือตัวขาไมค์กับสายเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนแรกที่คุณดูขณะที่ผมเนี่ยกำลังวุ่นวายกับการขันไอเนี่ยกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันกัน structure borne noise ได้ไม่ดี แต่มันก็ใกล้เคียงกับ Shure SM58 นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานวงการสำหรับไมโครโฟน ร้องและพูดในงานแสดงสดนะครับ และท้ายที่สุดครับก็คือ Transit Response ครับ ตัว Presonus PD70 จะเร็วกว่า Shure SM58 เล็กน้อย แต่ว่ามันยังคงความหนืดอุ่นๆนั้นหนาอยู่ครับ ความตุ่นตรงนี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นบุคลิกอันพึงประสงค์สำหรับไมโครโฟน ที่เราใช้สำหรับ broadcast podcast cast เกมหรือว่าพากย์เสียงนั่นเองครับ มันก็จะอุ่นๆหนาๆฟังสบาย มันจะไม่คอกแคกฟึบฟับฟึบฟับเหมือนกับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์เท่าไหร่นัก ส่วนเรื่อง noise ไม่ต่างเลยครับ เรามาสรุปคุณภาพเสียงกันเลยครับ Presonus PD70 เมื่อเทียบกับ Shure SM58 เนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้พูดคนเดียวกัน ห่างจากตะแกรงในระยะทางที่ใกล้เคียงกัน ผมบอกเลยครับว่ายังไงยังไงเนี่ย PD70 เสียงมันจะเบสไม่เยอะครับ เนื้อไม่เยอะไม่บวมเท่ากับ Shure SM58 แม้ว่าผู้พูดเนี่ยจะขยับเข้าไปถึงหน้าตะแกรงไมค์เหมือนกับ SM58 แล้วก็ตามยังไงยังไงครับ ฟังแล้วเนี่ยก็ยังบางกว่า SM58 แต่ถามว่าความบางตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อบกพร่องหรือไม่ มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่างผมเนี่ยเวลาที่ผมเข้าไปชิดกับตัวไมโครโฟน SM58 มาก เรามีความรู้สึกครับว่าเสียงมันบวมขึ้นมาทำให้เสียงของเราเนี่ยมันเพี้ยนออกไปครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยผมรู้สึก happy เวลาที่ผมเข้าไปชิดกับไมโครโฟนตัวนี้เสียงที่มันบวมขึ้นมาดังขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าเสียงตัวเองมันเพี้ยนไปมากมายเท่าไหร่นักนั่นเอง ดังนั้นครับไมโครโฟนตัวนี้ครับ จึงเป็นไมโครโฟนที่ควรเข้าไปใกล้พอสมควรครับ ผมบอกเลยครับว่าในระยะประมาณ 2 นิ้วลงไปเนี่ยถือว่าเป็น sweet spot ของไมโครโฟนตัวนี้ ทีนี้ครับ คำถามก็คือไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับใคร ผมบอกเลยครับว่าถ้าเราพูดถึงลักษณะการใช้งานหลักๆของมันก็คืองานพากย์งาน live stream broadcast พอดแคสต์เนี่ย มันก็เหมาะอยู่แล้วล่ะครับ และด้วยราคาเนี่ยที่มันเทียบกับรุ่นและยี่ห้อ ซึ่งมันไปเอาแรงบันดาลใจมานะครับ มันถูกกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าเสียด้วยซ้ำ ผมก็บอกเลยครับว่าในช่วง range ราคาประมาณ 6,000 บาทมีเงินทอนเนี่ย Presonus PD 70 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ยังไม่มีคู่แข่งตัวใดเข้ามาเทียบได้ เพราะว่าเสียงที่ได้จากตัวนี้เนี่ยครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมบอกว่ามีความใกล้เคียงกับไมโครโฟนไอยี่ห้อและรุ่นนั้นที่ไอตัวนี้เอาแรงบันดาลใจมาครับ ค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะครับ แต่ในราคาที่ต่ำกว่าหน่อย ส่วนในเรื่องของ handling noise หรือว่า structure borne noise เนี่ยก็จะต่างกันบ้างตามราคา แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณต้อง compromise แล้วก็ถ้าเกิดคุณนำมาใช้ในสตูดิโอหรือว่าในห้องที่มันมี desk boom อยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ครับ ไอ้กึกกัก structure borne noise เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยรั่วเข้าไมโครโฟนอยู่แล้วนั่นเองครับ ท้ายที่สุดนี้ครับผมขอขอบคุณห้างดนตรีย่งเสงเป็นอย่างสูงสำหรับการเอื้อเฟื้อสินค้าในครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอย่างไร อย่ามาถามผมครับ ไปลองเองครับที่ห้างดนตรีย่งเสงครับ ลองให้พอใจเลยครับ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อเสียงคุณเสียงผมไม่เหมือนกันครับ สภาพแวดล้อมใคร สภาพแวดล้อมมัน ถ้าคุณมองว่าเสียงผมตรงนี้เนี่ยมันดีกว่า SM58 มันก็เป็นแค่guideline ตัวหนึ่งครับ แต่มันไม่ใช่ปัจจัยสุดท้ายที่คุณจะเอามาตัดสินใจซื้อหรือไม่นะครับ ไปลองให้พอใจครับ คุยกับเซลล์ของย่งเสงครับ เซลล์ย่งเสงเนี่ยคุยง่ายความรู้ประสบการณ์เยอะอยู่แล้วครับ ไปแล้วครับ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าหลังปีใหม่เลยก็แล้วกันเนาะก็อยู่ในช่วงประมาณหลังสัปดาห์แรกของปี 2565 ครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ